สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรำไพนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ วันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้เราจะไปเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในหัวข้ออะไรกัน เดี๋ยวเราไปติดตามกับคุณครูเลยนะคะ สำหรับผังสาระการเรียนรู้ที่เราจะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องความเป็นไทย เราจะได้ไปเรียนรู้ในหัวข้อ สัญลักษณ์และสิ่งที่แสดงความเป็นชาติไทย และการปฏิบัติต่อเอกลักษณ์ของไทยนะคะ สำหรับตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นี้ เด็กๆจะต้องอธิบายความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์สำคัญของชาติไทยและปฏิบัติตนได้ถูกต้องค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆหยิบหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 57 ค่ะ แล้วเราจะพบกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องความเป็นไทย ซึ่งเราจะได้เรียนหน่วยการเรียนรู้นี้อยู่ 2 บทนะคะ บทที่ 1 คือเอกลักษณ์ชาติไทย และบทที่ 2 เอกลักษณ์ท้องถิ่นค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้เราจะไปเรียนเกี่ยวกับเอกลักษณ์ชาติไทยกันก่อนนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้เราจะไปเรียนรู้บทที่ 1 กันนะคะ เรื่องเอกลักษณ์ของชาติไทย ซึ่งเอกลักษณ์ของชาติไทยที่จะได้เรียนในชั่วโมงนี้ ก็คือธงชาติไทยและเพลงชาติไทยค่ะ ส่วนเรื่องศาสนาพระมหากษัตริย์ แผนที่ประเทศไทยรวมถึงเอกลักษณ์อื่นๆ เราจะไปเรียนในชั่วโมงต่อๆไปค่ะ สัญลักษณ์และสิ่งที่แสดงความเป็นชาติไทย สัญลักษณ์ของชาติไทยหมายถึงสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นชาติไทยที่แตกต่างจากชาติอื่น สำหรับหัวข้อแรกที่เราจะได้เรียนก็คือธงชาติไทยและเพลงชาติไทย ก่อนอื่นเราไปดูประวัติความเป็นมาของธงชาติไทยของเรากันก่อนค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะได้ไปเรียนรู้ความหมายและลักษณะของธงชาติไทยของเราในปัจจุบันนะคะ ครูมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับธงชาติไทยในอดีตมาฝากนักเรียนกันค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าในอดีตธงชาติไทยมีลักษณะอย่างไรค่ะ ธงชาติไทยครั้งแรกนะคะ มีลักษณะเป็นธงพื้นสีแดงตลอดทั้งผืน เริ่มใช้ในสมัยอยุธยาค่ะ ต่อมาธงเป็นพื้นสีแดงเหมือนเดิม แต่มีรูปวงจักรสีขาวอยู่ตรงกลาง เริ่มใช้ในสมัยรัชกาลที่ 1 ค่ะ ต่อมานะคะ ก็ยังเป็นธงพื้นสีแดงเหมือนเดิม มีวงจักร และเพิ่มเข้ามาคือ รูปช้างเผือกอยู่ตรงกลาง เริ่มใช้ในสมัยรัชกาลที่ 2 ค่ะ ต่อมานะคะ ก็ยังเป็นธงพื้นสีแดงเหมือนเดิม แต่ไม่มีวงจักรแล้วนะคะ มีเพียงช้างเผือกอยู่ตรงกลาง เริ่มใช้ในสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง คือยังเป็นธงพื้นแดงเหมือนเดิม แต่รูปช้างเผือกจะมีลักษณะที่ยืนอยู่บนแท่น หันหน้าหาเสาธงค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 เหมือนเดิมนะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง โดยไม่มีรูปช้างเผือกแล้วนะคะ แต่เป็นธงพื้นริ้วแดงขาวค่ะ และในปัจจุบันนะคะ ตั้งแต่พ.ศ. 2460 จนถึงปัจจุบันนะคะ ธงชาติไทยได้เปลี่ยนเป็น3สี5แถบนะคะ หรือเรียกว่าธงไตรรงค์ เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของธงไตรรงค์กันค่ะ
คนไทยทุกคนมีหน้าที่ต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นะคะ ดังนั้นธงชาติจึงแสดงถึงเอกลักษณ์ไทยทั้งสามด้านนี้ค่ะ ธงชาติแต่ละแถบสีจึงมีความหมายต่างๆ คือสีแดงนั้นหมายถึง ชาติ ซึ่งประกอบไปด้วยพลเมืองไทยทั้งหมดที่อาศัยในเขตแดนประเทศไทย สีขาวคือความบริสุทธิ์ของศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์
ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ โดยมาจากคำว่าไตร ซึ่งแปลว่าสาม และคำว่ารงค์ ซึ่งแปลว่าสี รวมกันจึงเรียกเป็นธงไตรรงค์ ลักษณะมีดังนี้ ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์จะมีสามสี ได้แก่ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และแบ่งออกเป็นห้าแถบในแนวนอน โดยเรียงเป็น แดง ขาว น้ำเงิน ขาว และแดงค่ะ
สำหรับสัญลักษณ์และสิ่งที่แสดงความเป็นชาติไทยหัวข้อที่ 2 ก็คือ เพลงชาติไทยค่ะ เพลงชาติไทยเป็นเพลงประจำชาติแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของคนในชาติ และบรรพบุรุษของไทย ที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินไทย ให้คงอยู่จนถึงปัจจุบัน นักเรียนจะยืนตรงเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติตอนเช้าเวลา 8 นาฬิกาค่ะ การแสดงความเคารพธงชาติไทยอย่างถูกต้อง ธงชาติไทยเป็นเครื่องหมายแทนชาติไทยของเรา ดังนั้นเมื่อเราเป็นคนไทยจึงต้องแสดงความเคารพธงชาติไทยอย่างถูกต้อง โดยปฏิบัติดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ยืนตรงเคารพธงชาติอย่างสงบนิ่ง ข้อ 2 เก็บผืนธงชาติไว้บนพานและวางไว้บนที่สูง ข้อ 3 ไม่ควรนำผ้าธงชาติที่เก่าแล้วไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น ข้อ 4 ไม่ควรนำผ้าที่แถบสีเหมือนธงชาติไปตัดเป็นเครื่องแต่งกายค่ะ ก็จบเนื้อหาในชั่วโมงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกร้องเพลงชาติกันค่ะ อย่าลืมยืนตรงเคารพธงชาติด้วยนะคะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สำหรับภาระงานวิชาประวัติศาสตร์ประจำวันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 61 ค่ะ จะพบกับกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เราไปดูข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 วาดภาพธงชาติไทยลงในกรอบ และระบายสีให้ถูกต้อง แล้วเขียนบอกว่าแถบสีใดหมายถึงสิ่งใด โดยครูมีตัวอย่างที่ด้านขวามือนะคะ เด็กๆจะวาดเหมือนครูก็ได้ ทำคล้ายครูก็ได้ หรือจะออกแบบธงชาติไทยด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ แต่จะต้องมีลักษณะที่เหมือนกันคือมี 3 สีแล้วก็ 5 แถบนะคะ สำหรับภาระงานในข้อที่ 2 หน้า 61 เหมือนเดิมนะคะ จากโจทย์ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มใช่ไหมคะ แต่นักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนไม่สามารถแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ ครูอนุญาตให้นักเรียนร้องเพลงชาติไทยให้กับผู้ปกครองฟัง แล้วให้ผู้ปกครองประเมินว่าอยู่ในระดับดีพอใช้หรือควรปรับปรุงนะคะ โดยมีรายการประเมินอยู่ 5 ข้อค่ะ ข้อ 1 ร้องถูกต้องตามเนื้อร้อง ข้อ 2 ร้องถูกต้องตามจังหวะ ข้อ 3 ยืนตรงขณะร้อง ข้อ 4 มีความมั่นใจในการร้องเพลง ข้อ 5 แสดงท่าทางการยืนขณะร้อง แล้วให้ผู้ปกครองลงชื่อผู้ประเมินด้วยนะคะ ครูมีเนื้อร้องอยู่ด้านขวามือ หรือนักเรียนจะดูจากหนังสือหน้า 60 ก็ได้ค่ะ ภาระงานของเราวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอให้เด็กๆทำให้เรียบร้อยนะคะ งานจะได้ไม่คั่งค้าง เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ